ขอนั่งหน้าได้ปะ
เพื่อนครับตอนนี้นะครับข้างหน้าเราครับเราเจอเด็กอะไรนะ เด็กสแกนครับเด็กสแกนครับเด็กสแกนเป็นยังไงเดี๋ยวจะให้ดูกันนะครับพี่โสฉีกออกขวาผมจะถ่ายกระจกข้าง ฉีกออกขวาพี่ เด็กสแกนครับ เปรี้ยวมากเลยนะฮะ แน่นอนจริงๆครับ เดี๋ยวไปดูเด็กสแกนครับฉีกออกขวาไปแล้ว พี่จะแซงทำไมวะคนลังถ่ายอยู่ โอ้
ตาย เด็กสแกน
เด็กสแกนเหรอ
สแกน
สแกน
พี่ส่วนใหญ่จะเจอตอนมืดนะนี่มันตอนกลางวันเลย
กูกำลังถ่ายอยู่พี่โสแม่งแซงไปเฉยเลย
ไม่ สแกนไม่เป็นเวลา
อ๋อเด็กสแกนเด็กสแกน โอเคโอเค
ที่น้องควรเทเล่าอ่ะ
ไอเด็กสแกนมันจะมาชอบเต้นอย่างเงี้ยเหรอหรือว่าไง
ใช่พี่
ฮะ
ลงไปที่ช
มีตัวอย่างไหมคะมีตัวอย่างไหมคะมันจะเยอะตรงชลบุรีใช่ปะ
ลบุรีที่ชลบุรีที่ชลบุรีเยอะครับ
เหรอ ถนนใหญ่อย่างเงี้ยมันชอบเต้นอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
ไปแวะชนก่อนแล้วกัน
แล้วตัวแน่นทุกตัว
ตัวแน่น
รู้สึกว่าเสาบางมาก
ตามมา
อะไรนะ
ตามมา
ตามมาไม่ต้องแซงอีกนะ จะแซงทำไมกำลังถ่ายอยู่ เดี๋ยวรอดูใหม่ครับเด็กสแกน งามไส้
สแกนมีเนื้องอกเป็น